สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปยังแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะในหน้า 19 นะคะ เปิดมาหน้า 19 ก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ มาดูในหัวข้อที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์สำนวนต่อไปนี้ว่ามีลักษณะเป็นประโยค2ส่วน หรือเป็นประโยค3ส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าประโยค2ส่วนคืออะไรนะคะ ประโยค2ส่วนก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานกับกริยานะคะ แต่ถ้าเป็นประโยค3ส่วนก็คือมีประธานกริยาแล้วก็มีกรรมนั่นเองนะคะ แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเป็น2ส่วนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแค่ประธานกับกริยานะคะ อาจจะเป็น ช่วยกริยาก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในข้อที่1นะคะ ไก่ได้พลอย ไก่ได้พลอยนะคะ มาวิเคราะห์ก่อนว่าเป็น2ส่วนหรือ3ส่วนนะคะ ประธานคือใครคะ ไก่ กริยาก็คือได้ ส่วนกรรมก็คืออะไรคะ พลอยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเป็นประโยค3ส่วนนั่นเองนะคะ คุณครูเขียนกับเมาส์ปากกานะคะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ ต่อข้อนี้นะคะ ดอกพิกุลร่วงนะคะ ดอกพิกุล ประธานก็คือใครคะ ดอกพิกุลนะคะ เป็นประธาน ส่วนกริยาก็คือ ร่วงนะคะ แสดงว่าข้อนี้กี่ส่วนคะ2ส่วน นะคะ มาดูต่อนะคะ น้ำนิ่งไหลลึกนะคะ น้ำนิ่งนะคะ เป็นประธานนะคะ ไหลเป็นกริยานะคะ ส่วนลึกเนี่ยมาขยายคำว่าไหลอีกทีหนึ่งนะคะ ลึกเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นประโยค2ส่วนนะคะ เป็นประโยค2ส่วน ต่อไปหนูตกถังข้าวสาร ประธานก็คือหนูนะคะ กริยาก็คือตกนะคะ กรรมก็คือถังข้าวสาร ข้อนี้ เป็นประโยค3ส่วนนะคะ ต่อไป ราชรถมาเกยนะคะ ราชรถเป็นประธานนะคะ คำว่ามาเกยนะคะ เป็น กริยานะคะ ข้อนี้เป็นประโยค2ส่วนนั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูในข้อ2ใหญ่นะคะคุณครูอยากที่จะให้นักเรียนเนี่ยทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะกับคุณครูนะคะมาดูนะคะในข้อ2ใหญ่เขาบอกว่าให้นักเรียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ ในข้อนี้นะคะมาดูตัวอย่างก่อน ต้นมะม่วงหน้าบ้านผลิดอกนะคะให้นักเรียนดูว่ามันมีเป็นภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงใช่ไหมคะภาคประธานได้แก่ประธานขยายประธานนะคะต่อไปภาคแสดงก็คือมีคำกริยากรรมขยายกรรมขยายกริยานะคะต้นมะม่วง คำนี้เป็นประธานนะคะ ขยายประธานก็คือคำว่าหน้าบ้านนะคะผลิตผลินะคะผลิก็คือเป็นกริยานะคะผลิก็คือ ออกดอก มีดอกนั่นเองนะคะดอกอาจจะบานนะคะ ต่อไปดอกเนี่ยเป็นกรรมนะคะถ้าข้อไหนที่มันไม่มีก็ขีดแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในข้อ 2.1 นะคะชาวต่างชาติชอบผลไม้ไทยมากนะคะ ในช่องนี้คุณครูอาจจะไม่ได้เขียนนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะแล้วก็พยายาม คุณครูถามไปนักเรียนก็สามารถโต้ตอบกลับมาได้นะคะถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ ประธานเดี๋ยวคุณครูจะใช้สีแทนเนาะคุณครูเขียนมันเขียนไม่พอมันช่องเล็กเกินไปนะคะ ประธานนะคะ ประธานคือใครเอ่ย ข้อนี้ประธานก็คือชาวต่างชาตินั่นเองนะคะชาวต่างชาติ เอามาใส่ในช่อง ประธานตรงนี้นะคะให้นักเรียนเขียนมาใส่ได้เลยนะคะพยายามโต้ตอบนะคะเวลาที่ครูถาม ชาวต่างชาตินะคะเป็นประธานนะคะ ต่อไปขยายประธานมีไหมคะ ไม่มีก็เลยขีดแบบนี้นะคะต่อไปกริยาคืออะไรคะกริยาก็คือ ชอบใช่ไหมคะคุณครูจะทำด้วยสีฟ้าก็แล้วกันเนาะไม่ให้นักเรียนสับสน ชอบนะคะ มาอยู่ในคำ กริยานะคะชอบใส่ในช่องนี้นะคะคุณครูเขียนไม่ได้เขียนให้นะคะนักเรียนนำมาเติมเองเนาะต่อไปผลไม้นะคะผลไม้เป็นอะไรเอ่ย เป็น กรรมนะคะให้คุณครูทำด้วยสีเหลืองผลไม้นำมาใส่ในช่องกรรมนะคะส่วนคำว่าไทยไทยเป็นคำอะไรเอ่ยนักเรียน ครูจะใช้สีเขียว ไทยนะคะก็คือ ขยาย กรรมนั่นเองนะคะส่วนคำว่ามาก ครูจะใช้สีดำนะคะ มากขยายกริยานะคะ ทีนี้มาดูในข้อที่2กันบ้าง คุณแม่ปลูกผักสวนครัวไว้ในกระถาง ประธานในข้อนี้คือใครคะนักเรียน ประธานข้อนี้ก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะมาใส่ในช่องประธาน ต่อไปขยายประธานมีไหมไม่มีขีดนะคะกริยาคืออะไรเห็นหรือยังเอ่ยกริยาก็คือคำว่า ปลูกนะคะปลูกนำมาใส่เป็นคำกริยานะคะ ต่อไป ผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัว เป็น กรรมนั่นเองนะคะผักสวนครัวเนี่ยเป็นกรรมนะคะนำมาใส่ในช่องกรรมตรงนี้นะคะ ต่อไป ขยายกรรมมีไหมคะไม่มีขีดนะคะ ไว้ในกระถางอยู่ในขยายกริยานะคะ ไว้ในกระถางอันเนี้ยมาอยู่ในขยายกริยาช่องสุดท้ายนะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่3กันบ้างคุณยายของฉันร้อยพวงมาลัยดอกพุดได้สวยงามมาก ประธานคือใครคะนักเรียนประธานก็คือคุณยายนะคะ ต่อไปข้อนี้จะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะของฉัน คือ ขยายประธานนะคะมาอยู่ในช่องนี้นะคะ มาอยู่ในช่องขยายประธานนะคะคำว่าของฉัน ต่อไปนะคะร้อย คำว่าร้อยคำนี้นะคะเป็นคำกริยานะคะร้อยคำนี้นะคะ นำมาใส่ ในช่อง คำกริยานะคะต่อไปคำว่า พวงมาลัย พวงมาลัยคำนี้นะคะก็คือขยายกรรมนั่นเองนะคะพวงมาลัยขยายกรรมต่อไปคำว่าดอกพุด ดอกพุดเป็นอะไรคะ อ๋อขอโทษนะคะเมื่อสักครู่คุณครูดูผิดนะคะคำว่า พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยคำนี้นะคะอยู่ในกรรมนะคะ พวงมาลัยคำนี้อยู่ในกรรมนะคะส่วนคำว่าดอกพุดนะคะดอกพุดก็คือขยายกรรมนั่นเองนะคะต่อไปได้สวยงามก็คือขยายกริยานะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่4นะคะสุนัขสีน้ำตาลคาบกระดูกท่อนใหญ่จากถังขยะประธานก็คือใครคะข้อนี้ สุนัขใช่ไหมคะ สุนัขต่อไปคำว่า สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็คือจะเป็นขยายประธานนั่นเองนะคะ คาบคำนี้เป็นคำ กริยานะคะคาบเป็นคำกริยา ต่อไป กระดูกกระดูกเป็น กรรมนะคะนำมาใส่ในช่องกรรม ต่อไปคำว่าท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่เนี่ยขยาย กรรมนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายจากถังขยะก็คือขยายกริยานั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูในข้อสุดท้ายนะคะ ผีเสื้อหลายตัวบินว่อนในสวน คำว่าผีเสื้อเป็น ประธานนะคะ คำว่าหลายตัวล่ะคะนักเรียนคำว่าหลายตัวเนี่ยขยาย ประธานนั่นเองนะคะ บินว่อนบินว่อนเป็นคำกริยานะคะ ส่วนกรรมมีไหมคะไม่มีขีดนะคะ ขยายกรรมไม่มีนะคะคำว่าในสวนเป็นคำขยายกริยานะคะเอาละค่ะให้นักเรียน ทำไปให้เสร็จนะคะในข้อ 2 ใหญ่นะคะข้อ 1 ใหญ่ก็เฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ